ทีมงานตัวพ่อไลฟ์สไตล์สงขลาครับเรามีภาพบรรยากาศกลุ่มผู้เคลื่อนไหวทางการเมืองจัดกิจกรรมรวมพลราษฎรหาดใหญ่จัดขบวนคาร์ม๊อบหาดใหญ่ซึ่งนัดรวมตัวกันที่หน้ามณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ค่ายเสนาณรงค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงครึ่งที่ผ่านมาครับเพื่อร่วมขับไล่นายกรัฐมนตรีคู่ขนานกับม็อบที่กรุงเทพโดยผู้ชุมนุมเริ่มนำรถยนต์รถจักรยานยนต์และรถเครื่องขยายเสียงมาปักหลักเพื่อทำกิจกรรมครับซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนหนุ่มสาวโดยมีกำลังตำรวจฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเฝ้าสังเกตการณ์อย่างใกล้ชิดรอติดตามบรรยากาศกันต่อไปนะครับว่าจะมีการเคลื่อนไหวยังไงต่อไป
จะโดนพรบคอมนะคะ
จับนี่ไปด้วยนะเดี๋ยวหน้าไก่
รถนะครับที่นำขบวนของเราจะมีธงสีเหลืองราษฎรใต้ธงสีเหลืองราษฎรใต้
มึงก็คงเข้ามาลองแต่ระวังกระเด็นกระดอนถ้าไม่มีทองมึงอาจไม่แค่ลองอยากจะไปว่าที่กูรวยแต่ไม่ได้ใช้วิธีโกงกูรวยด้วยตัวกูเองนี่แหละคือวิธีกู